สวัสดีครับ ผมชื่อนัทนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ห้อง Gifted ที่ Bodindecha ครับ ก็ได้เรียนกับพี่บุ๋มมา2-3คอร์สแล้วนะครับ มีความรู้สึกว่าพี่บุ๋มเขาสอนดี มีความเข้าใจมากมาย แล้วโจทย์ก็หลากหลายเยอะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีในการไปสอบเข้าที่มหิดลหรือว่าเตรียมครับ
นุกตอนนี้ผมอยู่ม.1 ขึ้นม.2 เรียนอยู่หลักสูตร Gifted เลข โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีครับ ซึ่งพี่ ผมได้คำแนะนำมาจากพี่สาว ให้มาเรียนพี่บุ๋มครับ ตอนนี้ผม เรียนอยู่หลักสูตรม.3 ครับ ซึ่งพี่บุ๋มนั้นก็สอนเข้าใจ มีเทคนิคมากมาย และมีโจทย์ให้ทำเยอะแยะครับ ซึ่ง ที่เรียนมานี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับ ในห้องเรียนและการสอบทั่วๆไปครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปุณค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ Bodindecha หลักสูตร Gifted นะคะม.1 ขึ้นม.2 หนูก็ได้เรียนกับพี่บุ๋มมา2-3คอร์สแล้วนะคะ รู้สึกว่าพี่บุ๋มสอนดี สอนละเอียด สอนไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปนะคะทำให้มีเวลาทำความเข้าใจ แล้วก็มีสูตรลัด แล้วก็เทคนิคมากมายค่ะ